ครับ วันนี้จะมาแนะนำทามเมอร์รุ่นพานาโซนิกนะครับ ตัวนี้ครับลูกค้าอยากติดตั้งให้กับแอร์นะครับ โดยการปิดเปิดโดยอัตโนมัติ โดยการตั้งเวลาให้มันทำงานครับผม เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ หลังจากการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ครับ ส่วนวิธีการต่อวงจรครับง่ายๆนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ จะเป็นสวิตช์ 1 กับสวิตช์ 2 นะเป็น power นะครับ จะมีขาเข้าครับ ไลน์นิวตรัลครับ มันจะมีขาออกไปหาโหลดนะครับ ส่วนการเข้าคือไฟเป็นเส้นไฟมีตรงสวิตช์ 1 นะครับ เส้นนิวตรัลจะเป็นตรงสวิตช์ 2 นะครับ ส่วนขาออกนะครับ นี่ก็จะเป็นนิวตรัลนะครับ แล้วขาออกอีกเส้นหนึ่งเป็นไลน์ 1 จะเป็นไฟนะครับ เป็นสายที่มีไฟเป็นสายไลน์นะครับผม
ครับผม ก่อนจะย้ำสายนะครับ แกะตัวนี้ออกมานะครับ น็อตสองตัวข้างๆ นี้นะครับ แล้วก็บิดออกขึ้นมาจะเจอแล้ว ครับ วิธีการใช้นะครับผม ตั้งเวลาก่อนนะครับ มาจากโรงงานมาเวลาจะไม่ตรงครับ เราปรับเวลาให้ตรงกับตรงนี้นะครับผม หมุนตามนาฬิกาอย่างเดียวนะครับ ห้ามหมุนทวนนาฬิกานะครับ ตอนนี้เวลาตอนนี้ ครับผม เที่ยง 12 ปรับนาทีข้างในนะครับ แต่ปรับชั่วโมงปรับด้านนอกนะครับผม นะครับ นี่นะฮะ ปรับเสร็จแล้ว จากนั้นเนี่ยเราจะตั้งเวลากี่โมงนะฮะ ให้ดันออกด้านข้างนะครับ อย่างยกตัวอย่าง เราจะเปิด 7 โมงเช้านะครับ แล้วก็ปิดให้มันหยุดทำงานที่ 10 โมงนะฮะ นี่นะฮะ ดันออกด้านข้างนะครับ ถ้าตั้งตามการใช้งานในแต่ละบ้านนะครับ ว่าจะใช้กี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมงได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ แค่ดันขามันออกนะครับผม ตอนนี้ผมจะปิดก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ เปิดไว้เป็นออโต้นะครับ เวลา off ก็คือ off นี่คือออโต้ on ก็คือ on เลย ไม่ต้องผ่านทามเมอร์นะครับ ออโต้นะ ได้ครับ นะครับ